ไฟฉาย สอง รุ่นนี้แตกต่างกันยังไงนะ รุ่นแรกก็คือ Protac Railmount HL-X Pro นะ รุ่นนี้คือ Pro ตัวนี้คือ Protac Railmount HL-X นะครับ ต้องบอกก่อนว่า สอง ตัวนี้นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับแม้กระทั่ง body เอยอะไรเอยแต่ต่างกันที่ตัวไม่ Pro เนี่ยเเขาจะเป็นตูดรุ่นเก่านะครับ Pro เนี่ยจะมีตูดแบบใหม่นะครับ เขาใช้ชื่อว่า Jack Cap นะเป็น Tail Switch แบบใหม่ของทาง Streamlight ความสว่างนะครับ พัน ลูเมน ความเข้มของแสงนะครับ ห้าหมื่น แคนเดล่าส่องได้ไกลเนี่ย สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เมตรนะ โหมด High นะครับ ได้ หนึ่งจุดสองห้า ชั่วโมง สามารถตั้งโปรแกรมเป็นแบบ strobe ก็ได้นะครับ หรือว่า High Low นะครับ มันจะปรับได้นะครับ หลักๆพื้นฐานของ สอง รุ่นอ่ะจริงๆ คือเหมือนกัน ต่างกันที่ตูดเลยอย่างเดียว สเปคทุกอย่างเท่ากันหมด ต่างกันที่ตูด ก็เลือกใช้ตามการใช้งานของท่าน ตัวไม่ Pro นะครับ HLX เนี่ยเขาจะให้ตูดสวิตช์มาอีกอันนึง และในตูดสวิตช์เนี่ยเขาทำเป็นสวิตช์หางหนูติดมาเลย อยากจะใช้มือแบบว่าจับอย่างนี้แล้วก็เอื้อมไปกดก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใครที่อยากจะใช้สวิตช์หางหนูตัวนี้นะครับ ลูกค้าถอดตูดอันนี้มาได้เลย แล้วเอาตูดตัวใหม่ที่มันมาพร้อมสวิตช์หางหนูเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ เท่านี้เลยนะครับ ลูกค้าก็จะสามารถใช้สวิตช์หางหนูได้ อันนี้เป็นกดติดแล้วก็ปล่อยก็ดับนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเปิดปิดแบบค้างนะ ตัวต่อไป HLX Pro ตัว Pro เนี่ยเขาออกแบบตูดมาใหม่ มันคือสวิตช์หางหนูเหมือนกัน แต่ตรงนี้มันไม่มีตูด ด้านหนึ่งก็คือเป็นกดยังกดได้อยู่ อีกด้านหนึ่งเป็นตัวเสียบสวิตช์เข้าไป อ่าเนี่ยลูกค้าเห็นไหม มันจะต่างกันตรงนี้แหละ ทีนี้เราก็จะสามารถใช้ไฟฉายพร้อมกับสวิตช์หางหนูได้ ข้อแตกต่างระหว่างตัว Pro และตัวไม่ Pro ต่างกันที่ตูดอะง่ายๆอ่านี่ลูกค้าอาจจะมองเห็น พื้นฐานจริงๆคือเหมือนกันนะครับ